กษะการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพของท่านที่เกิดในวันพฤหัสวันนี้วันพฤหัสวันนี้มีดวงเดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะหรืออาจจะได้งานที่ท้าทายวันนี้นะคะอ่ะเป้าหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องงานใครรอยกย้ายรอเปลี่ยนงานวันนี้จะได้ข่าวดีนะคะ อ่ะส่วนการเงินล่ะ การเงินนะคะ กระเป๋าคว่ำเลยวันนี้รายจ่ายเยอะมากภาระเยอะมากนะคะวันนี้กระเป๋าแห้งหรือยังวันพฤหัส <laughs> ภาระเยอะนะคะค่าใช้จ่ายเยอะวันพฤหัส ไปต่อที่ความรักของท่านที่เกิดวันพฤหัสความรักวันนี้นะคะถ้าใครแฟนอยู่ห่างไกลกันจะได้เจอกัน นะคะถ้าคนโสดจะได้เจอรักออนไลน์รักต่างแดนนะคะหรือรัก ที่นะคะจะมาในรูปแบบใดก็ตามนะคะอ่ะดีวันนี้นะคะความรักหมายถึงว่าหญิงรักหญิงชายรักชายได้หมดนะคะวันนี้นะคะจะเป็นรักที่หวานเข้าอกเข้าใจกันนะคะคบหาดูใจกันไปยาวนะคะ มาต่อที่นะคะคน คนโสดจะได้เจอนะคะ มาต่อที่สุขภาพแล้วกันนะคะคนวัน คนวันพฤหัสแข็งแรงขึ้นแล้วถ้าใครเจ็บป่วยที่ผ่านมาเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยแข็งแรงหายป่วยแล้วจ้ะนะอ่ะความเครียดความดันหายแล้วค่ะแข็งแรงแล้วนะคะแต่ใดๆก็อย่าประมาทนะอาจจะมีซ่อนไว้นะโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวคุณยังมีซ่อนอยู่แต่อาจจะดูแข็งแรงขึ้นแต่ว่ามันเหมือนมันซ่อนอยู่ก็อย่าประมาทโดยเฉพาะความเครียดความดันนะคะการเดินเหินหัวเข่าเนี่ยยังไม่เต็มร้อยนะยังหายแบบไม่เต็มร้อยนะคะ ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับคนพิการไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญกับเตาเผาศพผ้าห่อศพหรือทำบุญกับผู้ยากไร้คนเจ็บคนป่วยไร้ญาตินะคะโอเคค่ะ ทำบุญแล้วจะมีโชคค่ะนะคะสื่อนำโชคก็คือรถยนต์เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ อ่าหรืออายุคนเจ็บคนป่วยให้โชคค่ะ หนึ่งสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดค่ะอ่ะไม่ใช่หนึ่งสามหนึ่งสองแล้วก็เจ็ดนะคะโอเคค่ะนะคะ อ่ะถือว่าดวงวันนี้วันพฤหัสนะคะทุกอย่างเริ่มผ่าน